ค่ะ
อาจารย์มองชะตากรรมแพทองธารวันพรุ่งนี้ยังไงอาจารย์
คือเราก็ยังเดาไม่ได้แต่ตัวเธอเองมั่นหน้ามั่นโหนกมากเพราะเธอพูดกับเหล่าบรรดาข้าทาสบริวารว่า
อืม
ศุกร์นี้เธอจะกลับเข้าไปทำงาน
<laughs>
คำว่ากลับเข้าไปทำงานก็หมายความว่ากลับเข้าทำเนียบในฐานะ นายกรัฐมนตรีถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะจริงๆตอนนี้เธอก็มีตำแหน่งอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ใช่ใช่
แต่คำว่ากลับเข้าไปทำงานของเธอคือการกลับเข้าทำเนียบแสดงว่าเธอมั่นใจมากว่าเธอจะรอด
ครับ
ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าเธอมั่นใจเพราะอะไร
อืม
ข้อที่หนึ่ง เธอมั่นใจเพราะเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่
มันก็เป็นลักษณะของจำเลยโดยทั่วๆไป ที่มักจะบอกว่าตัวเองไม่ผิด
อ่า
เข้าใจเอาเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ก็ทำหน้าที่วินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิดคือศาล
ใช่ครับ
มันจะมั่นใจแค่ไหนอย่างไรมันก็อยู่ที่ศาล
อืม
นะครับอ่ะ นี่ข้อแรก ข้อที่สอง เธอมั่นใจเพราะเธอพูดชัดเจนว่าที่เธอคุยกับอังเคิลนั้นเนี่ย เธอไม่ได้ทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนตน
อืมเธอมั่นใจอย่างนั้นนะ
แต่ผู้คนหลายคน มองดูแล้วเนี่ย การที่เธอไปเอาอกเอาใจ นะคะ อังเคิล สัญญาจะให้ทุกอย่างที่ต้องการเนี่ย ทำไมเธอจะไม่ได้ประโยชน์ส่วนตน
อืม
เธอป้องกันไม่ให้ uncle โกรธ เพราะถ้า uncle โกรธ uncle จะแฉพ่อเธอ เรื่องนี้เธอกลัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่โจทย์ใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นการที่เธอพยายามรักษาอารมณ์ของ uncle ไม่ให้โกรธ
อืม
เพื่อให้ไม่มีการแฉ 3-4 ชั่วโมงอันนี้ถามว่าเธอได้ประโยชน์ไหม
อืมได้สิครับ
ก็ต้องถือว่าได้ เพราะที่บอกว่าไม่ได้ประโยชน์ส่วนตน ก็ไม่น่าจะจริง
อืม
นะครับ อีกข้อหนึ่ง เธอบอกเธอมั่นใจว่าไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหาย แปลว่าเธอมองความเสียหายเฉพาะสิ่งที่จับต้องได้
ใช่
ก็แปลว่าเรายังไม่ได้เสียดินแดน
อืม
ยังไม่ได้เสียทรัพยากร
ครับ
ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไร
อืม
แต่สิ่งที่เธอทำเนี่ย ทำให้ประเทศไทยเสียศักดิ์ศรี
เสียเกียรติภูมิด้วยอืม
ใช่และประเทศไทยเสียกิตติภูมิ และที่สำคัญ มันทำให้ กัมพูชา กร้าว
ครับ
รุกหนัก แล้วการที่ทหารของเรา บาดเจ็บล้มตายอันนี้ไม่ใช่ความเสียหายละต้อง
โอ้โหเต็มเต็มเลยอาจารย์
เธอบ้าไม่เธอคงคิดว่าไม่ใช่ญาติเธอมั้ง
อืม เอาขามงอกใหม่ไม่ได้นะครับของทหารเขานะเออ
นั่นไง พิการ ตาย
ครับ
บาดเจ็บ แล้วไม่ใช่แค่ทหาร โรงพยาบาลเราเสียไหมล่ะ
เสียเลยครับ
ปั๊มเราเสียไหมล่ะ ร้านสะดวกซื้อเราเสียไหมล่ะ ชีวิตพลเรือนเสียไหมล่ะ ในนั้นมีเด็กไหมล่ะ
อืม
แล้วคุณไปพูดแบบนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุทำให้ กัมพูชาไม่เคารพสัญญาใดๆหรือเปล่า
อืมครับ
เขาละเมิดครั้งแล้วครั้งเล่า บอกว่าจะหยุดยิงไม่หยุด
อืม
ไม่มีวางกับระเบิด ต้อง
ก็วางอืม
เมื่อวานนี้อีกแล้ว
ใช่ผมตกใจเลยอาจารย์เอาอีกแล้วเหรออืม
กับระเบิด โดรน ใช่ไหม
ครับ
การเอาพลเรือนมายั่วเย้า ใช่ไหม และสิ่งเหล่านี้ประเทศชาติไม่เสียหายเหรอ
อืม
แล้วมันเป็นเหตุทำให้อังเคิล กล้าทำสงครามข่าวสาร
ครับ
แล้วเรากลับนิ่งเฉย ไม่ทำสงครามนี้เลย ใช่ไหมคะ
ครับ
ความกลัว ที่เขาจะแฉ แต่เขาเอง ส่งข่าวสารเป็นประจำไทยเป็นคนผิดไทยเป็นคนเริ่มต้น
อืม
ไทยเป็นคนสร้างฉากในการวางกับดักของเอเดียวการวางกับระเบิดของตัวเองอะไรต่างๆนานา อันนี้ประเทศไทยไม่เสียหายเหรอต้อง
เสียหายสิครับอาจารย์ครับ
นี่ถ้าเราไม่มีทหารเราไม่มีประชาชน
โอ้โหไปแล้ว
ป่านนี้เนี่ยพังแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าชนะในสนามรบแต่จะไปพบความพ่ายแพ้บนโต๊ะเจรจา
อืม
มันเป็นจริง และอย่างนี้จะบอกว่า ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายเหรอ หรือคนที่ตายไม่ใช่ญาติเธอคนที่บาดเจ็บไม่ใช่ญาติเธอคนที่เสียขาไม่ใช่ญาติเธอร้านค้าสะดวกไม่ใช่เป็นของเธอปั๊มน้ำมันไม่ใช่เป็นของเธอโรงพยาบาลไม่ใช่เป็นของเธออย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ความเสียหายมันเกิดแล้ว เพราะคำพูดคำจาของเธอที่ไปยอมเขา ใช่ไหมคะไปสัญญากับเขาอยากได้อะไรบอกมา
ครับ อืม
เอาความลับของประเทศไปเปิดเผยว่ารัฐบาลกับทหารไม่ถูกกัน นี่คือความเสียหาย
ใช่
งั้นเธอจะบอกว่าไม่ได้ทำให้เสียหาย เรื่องนี้ไม่จริง
<chuckles>
เธอไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่จริง เธอไม่ได้สร้างความเสียหายก็ไม่จริง อีกเรื่องหนึ่ง หรือเธอมั่นใจว่า เธอชี้แจงคำถามของตุลาการ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ปรากฏในเอกสารได้เป็นอย่างดี
อืม
พระขณะอาจารย์คมสันที่เขาวิเคราะห์เขายังบอกเลยว่า น่าจะรับการติวมาดี เพราะถือว่าตอบใช้ได้
อืม
งั้นเธอก็คงจะมั่นใจอะเนาะ ว่าสิ่งที่อยู่ในเอกสาร แล้วเมื่อศาลถามให้เธอตอบ รายละเอียดต่างๆเป็นการขยี้ขยาย เธอทำได้ดี
อืม
เพราะติวมาดี
ครับ
แต่เธอลืมส่วนนั้นไปหรือเปล่าพระอาจารย์คมสันเขาพูดบอกว่า แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถามข้อกฎหมายนอกเอกสาร
<chuckles>
เธออ่อนด้อยมากจนถึงขนาด น่าจะส่งผลกระทบกับชะตากรรมของคณะรัฐมนตรี
อืม
หรือว่าเธอแปลตรงนี้ไม่ออก
<chuckles> ผมว่าเธอไม่รู้เรื่องมากกว่าจ้ะ <chuckles>
เธอแปลไม่ออกหรือว่าอาจารย์คมสันบอกว่าในแง่ของกฎหมายอ่ะเธอใช้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
และการใช้ไม่ได้ของเธอเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดที่เรียกว่า อาจจะส่งผลกระทบกับชะตากรรมของครม.ทั้งคณะ
อืม คือโดนหมดนะครับอาจารย์ <chuckles>
และอย่างนี้เธอยังจะมั่นใจอีกหรือ
อืม
นะ หรืออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง หรือเธอเชื่อในบารมีพ่อเธอ อย่าลืมนะ พ่อเธอเนี่ย สร้างความมหัศจรรย์ให้เราหลายครั้งแล้วนะ
<chuckles>
ถูกไหมนะ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ปี 44 เนี่ย บกพร่องโดยสุจริตพ่อเธอก็ทำได้มาแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ คดีหลายๆคดีอ่ะ ลูกน้องติดคุกเป็นระนาว
<chuckles>
พ่อรอด
รอดอยู่คนเดียว
นายต้องการสุดท้ายศาลก็สรุปว่านายเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ทักษิณ
อืม
แวดวงวังรู้เรื่องรัฐประหาร ก็ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่พระราชินีไม่ใช่รัชทายาท ก็รอดอีก
อืม
ไม่ว่าพ่อเธอจะรอดโดยเรื่องใดๆก็ตาม เธอมั่นใจว่าพ่อเธอ มีบารมีเพียงพอ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าไอ้ความมั่นใจในข้อต้นๆที่พูดมาไม่จริงเธอก็อาจจะมามั่นใจฉันเชื่อพ่อฉัน ฉันเชื่อว่าพ่อฉันทำได้
อืม
อย่าลืมนะคำที่เราเรียกพ่อเธอเป็น นักโทษเทวดามาจากใครก็มาจากปากของเธออะ
ใช่ใช่ก็เป็นเทวดาไงครับ
ที่มีสื่อไปถามอะว่าทำไมพ่อเธอได้ไปอยู่ VIP ชั้น14เธอบอกก็เขาเป็นเทวดา ก็แสดงว่าเธอเป็นลูกที่เชื่อมั่นใน การกระทำของพ่อเธอมาก
ครับ
ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอันใดอย่างไรก็ตาม ตรงเอ้ยตอนนี้เขาเตรียมจะร่างพรบเอา 46,000 ล้านคืนแล้วนะ
อืม
เขาวางตัว อธิบดีกรมสรรพากร คือเธอเชื่อว่าพ่อเธอทำได้ทุกเรื่องที่พ่อต้องการ ไม่มีอะไรใน โลกนี้ที่พ่อเธอทำไม่ได้ งั้นความมั่นใจของเธอก็อาจจะมาจาก เธอเชื่อฝีมือพ่อเธอ
ครับ
เธอเชื่อบารมีพ่อเธอ ว่าพ่อเธอจะทำอะไรก็ได้อย่างใจ
อืม
นะคะ ในขณะเดียวกัน การที่เธออยู่กับพ่อเธอมานาน เธอน่าจะรู้ ว่า ความเชื่อของพ่อเธอที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง
อืม
คำพูดของโบราณที่บอกว่า มีเงินจ้างผีโม่แป้งได้ มันน่าจะเป็นจริง
อืม
นะคะ เพราะเวลาพ่อเธอเสนอถุงขนมเนี่ย มันไม่น้อยนะ
โอ้
เอาอย่างข่าวลือรอบนี้เป็นไง
โอ้โหกี่กิโลอาจารย์อืม
ข่าวลือรอบนี้บอกว่าหนักตั้ง 500 กิโล ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวลือหรือเป็นข่าวจริง
ครับ
แต่เธอมั่นใจว่า DNA ของพ่อเธอคือเชื่อว่า เงินซื้อได้ทุกอย่าง และเชื่อว่า มีคนยินดี เป็นผีโม่แป้ง และเธอเชื่อว่า พ่อเธอต้องหาผีเจอ
<laughs>
แล้วก็พร้อมจะไปเสนอ ว่าจ้างให้ช่วยโม่แป้งให้
<chuckles>
แล้วยอดที่เสนอนั้นเนี่ย มันก็น่าจะสูงพอที่ทำให้ผีทั้งหลายพร้อมจะโม่ให้
อืม
ไม่ว่าการโม่ครั้งนั้นจะผิดศีลธรรมจริยธรรมมันจะเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีทำลายชื่อเสียงยามแก่ยามเฒ่า ตัวเลขมันสูงไปหรือเปล่า
ครับ
เธอจึงมีความเชื่อมั่น
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้พี่วิเคราะห์ได้ว่าทำไมเธอถึงมั่นใจ
อืม
มั่นใจที่พูดกับเหล่าบรรดาข้าทาสบริวารว่าศุกร์นี้จะกลับเข้ามาทำงาน
อืม
โต้งเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เราต้องคุยกันบ่ายๆแก่ๆหน่อยนะคะ
ได้ครับอาจารย์
เพราะถ้าคุยกันยามเช้าเราจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความมั่นใจของเธอนั้นเนี่ย มันเป็นจริงตามที่เธอมั่นใจหรือเปล่า
ครับ
นะคะ แต่ไม่ว่าเธอแสดงความมั่นใจมากเท่าไหร่ สลิ่มทั้งหลายก็ไม่สบายใจเท่านั้น เวลานี้มีสลิ่มจำนวนไม่น้อยไม่ได้คิดเหมือนพี่ เพราะพี่คิดว่าเรื่องถุงขนมเป็นข่าวลือ
อืม
แต่มีสลิ่มจำนวนมากเชื่อว่าเป็นข่าวจริง
เชื่อแล้วอาจารย์อืม
เขาเชื่อ
ครับ
โอ้ยเขาพูดกันเป็นตุเป็นตะว่าไปรับขนมกันที่อินเดียนู่น
ครับ
แล้วก็จำนวนก็เป็น5คนไป4คนไม่ไปก็เลยกลายเป็น 5-4
อ๋อ
แล้วคนที่ทำอินโฟกราฟิกก็กล้ามากนะ เอารูปท่านเหล่านั้นมาติ๊กถูกติ๊กผิดด้วยนะ
<laughs> ใช่แล้ว หมดกันเลย
กล้ามากเลยอ่ะโทง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเรื่องถุงขนมมันเป็นจริงเนี่ย ประชาชนก็เอวังแล้วล่ะโต้ง
อืมครับ
เราจะเหลืออะไรให้พอจะพึ่งได้ล่ะ เวลานี้เราก็ไม่พึ่งไม่เชื่อบริหารไปแล้ว
อืม
คือรัฐบาล เราไม่เชื่อนิติบัญญัติไปแล้ว เพราะเรารู้ว่าทำตัวเป็นริ้วล้อของรัฐบาล
ครับ
สิ่งที่เราพอจะเชื่อได้อยู่ในตอนนี้ก็คือตุลาการ
อืม
กระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าเกิดมีคนในกระบวนการยุติธรรม พร้อมจะเป็นผีรับจ้างโม้แป้งอ่ะ
<laughs>
โดยไม่คิดถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรมเนี่ย แล้วประชาชนจะเหลืออะไรเป็นที่พึ่งล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ เวลาศาลท่านอ่านคำวินิจฉัย ไม่ว่าจะรอดหรือไม่รอดยังไงก็ตาม
ครับ
ขอให้ประชาชน ฟังรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนชัดเจน
อืม
อย่าไปสนใจแต่ว่าเขาวินิจฉัยให้เธอรอดหรือไม่รอดเท่านั้น
ครับ
แล้วก็เอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ในการจะมาตัดสินว่า ตุลาการท่านทำหน้าที่ของท่าน ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือท่านทำหน้าที่เป็นผีโม่แป้ง
อืม
อย่าฟังแต่คำวินิจฉัย ขอให้ใส่ใจรายละเอียดของสำนวน ที่ท่าน ให้รายละเอียดก่อนที่จะประกาศคำวินิจฉัยว่าเธอรอดหรือไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้ สลิ่มทั้งหลายทำใจร่มๆ อย่าทำให้คืนนี้นอนไม่หลับ เพราะท่าทีที่มั่นหน้ามั่นโหนก ของคุณหนูที่ไปบอกกับข้าทาสบริวารว่า วันศุกร์นี้จะกลับเข้ามา ทำงาน
ครับ
มั่นใจอะไรขนาดนั้น ความมั่นใจของเธอคือความหวั่นไหวของเรานะครับโต้ง โอเคค่ะพี่พยายามทำใจค่ะ
ตรงประเด็น ครับได้ครับอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับอาจารย์
นะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวดู
จะได้ตรงกันเอาละครับลาไปก่อนขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ